โอมชานติ วันนี้วันที่ 19 เดือนมีนาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้จดจำพ่อและมรดกซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อผู้เป็นสัญญาแพทย์ทางจิตวิญญาณ จะให้ยา1 เม็ดกับลูก ที่จะทำให้ลูกมีสุขภาพดีตลอด ท่านพูดว่าลูกๆจดจำพ่อ คำถามของเมอรีในวันนี้ ประเด็นอะไรที่ลูกๆแต่ละคนนั้นควรจะพูดกับตัวลูกเอง เพื่อที่ลูกนั้นจะสามารถมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินอย่างใหญ่ยิ่ง คำตอบบอกตัวลูกเอง อะไรก็ตามที่ฉันเห็นด้วยตาเหล่านี้กำลังจะถูกทำลาย บาบาและตัวฉันเท่านั้นที่จะคงอยู่ บาบาที่แสนหวานกำลังทำเราให้มาเป็นนายของสวรรค์ โดยการเข้าไปสู่ความสันโดษและพูดกับตัวลูกเองในหนทางเช่นนี้ ลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินอย่างใหญ่ยิ่ง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้นั่งอยู่ในความสันโดษจดจำพ่อ แล้วก็สะสมรายได้ ลูกจะต้องเช็คตัวลูกเองภายในดูว่าจิตใจของลูกนั้นไม่ได้เล่ร่อนไปในเวลาของการจดจำ ฉันนั้นจดจำบาบาพ่อที่แสนหวานได้นานเท่าไหร่ จุดที่สองให้อยู่ในความสุขตลอดเวลาว่าบาบานั้นได้ทำลูกให้เป็นอิสระจากคุกของราวัน ลูกเดี๋ยวนี้ใกล้ที่จะไปสู่โลกใหม่ที่มันไม่ร้อนเกินไปหรือไม่เย็นเกินไป แต่จะเป็นที่ที่มีใบไม้ผลิตลอดเวลา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นถูกเติมเต็มไปด้วยสมบัติความสุขแล้วจงมาเป็นจักรพรรดิที่ไร้ความกังวล โดยการเปลี่ยนของฉันให้เป็นของท่าน ลูกผู้ที่ได้พูดว่าทุกสิ่งเป็นของท่าน คงอยู่อย่างไร้กังวล ไม่มีสิ่งใดเป็นของฉัน ทุกสิ่งเป็นของท่าน เมื่อลูกนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเช่นนั้น ลูกก็จะไร้ความกังวลได้ ทุกคนต้องการที่จะคงอยู่อย่างไร้กังวลในชีวิตของเขา ที่ไหนไม่มีความกังวล มีความสุขตลอดเวลา โดยการพูดของท่านและโดยการเป็นผู้ที่ไร้ความกังวล ลูกก็จะเต็มไปด้วยสมบัติของความสุข ลูกเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวล มีสมบัตินับจำนวนไม่ถ้วนไม่มีที่สิ้นสุดไม่เสื่อมสลาย ซึ่งจะไม่มีในยุคทอง คติพจน์การใช้สมบัติของลูกเพื่องานรับใช้หมายถึงการเพิ่มบัญชีออมของลูก อัจฉะโอมชานติ